ยางพาราก่อนเปิดกรีดต้องบำรุงให้พร้อมเพื่อให้น้ำยางดีตั้งแต่เริ่มเปิดกรีดแรกโดยสูตรเด็ดปุ๋ยรุ่งอรุณตามนี้เลยครับถ้าใส่ปุ๋ยบำรุงต้นยางช่วงอายุ 3-5 ปีใส่เลยปุ๋ยรุ่งอรุณสูตร 20 15 หรือ 20 88 หรือ 16 88 อัตรา 300-500 กรัมต่อต้นใส่ปีหนึ่ง 1-2 ครั้งสลับกับปุ๋ยรุ่งอรุณสูตร 28 20 หรือ 21 78 หรือ 15 78 อัตรา 300-500 กรัมต่อต้นสูตรนี้ใส่ปีละครั้งแล้วก็เสริมด้วยซันแม็กซึ่งเป็นปุ๋ยธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมอัตรา 300 กรัมต่อต้นให้ใส่ 1 ครั้งต่อปีในช่วงต้นฝนมันจะช่วยใบเขียวทนต้นแข็งแรงพร้อมเปิดกลีดได้เต็มๆถ้าใส่ปุ๋ยบำรุงต้นช่วงอายุ 6-10 ปีหรือยางเปิดกลีดแล้วก็ใส่ปุ๋ยรุ่งอรุณสูตร 28 20 หรือ 25 88 หรือ 21 78 อัตรา 500 กรัมถึง 700 กรัมต่อต้นต่อครั้งใส่บำรุง 2-3 ครั้งต่อปีในช่วงต้นฝนเนี่ยให้ใส่รวมกับซันแม็กอัตรา 500 กรัมต่อต้นมันจะช่วยเปลือกยางหนิ่มกรีดง่ายน้ำยางเยอะเปอร์เซ็นต์น้ำยางสูงยางพาราดีดีผลผลิตก็ดีดีใช้เลยนะปุ๋ยรุ่งอรุณ
ปุ๋ยรุ่งอรุณดีดี